สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการมุมหมอพืชยูนิไลฟ์กันอีกเช่นเคยนะคะ EP ที่แล้วเราได้พูดถึงปัญหาของหนอนกออ้อย ที่เข้าทำลายอ้อยในระยะอ้อยที่แตกกอ ใครที่ยังไม่ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูกันก่อนได้ค่ะ ส่วน EP นี้เราจะมาพูดถึงปัญหาของหนอนกออ้อย ที่เข้าทำลายอ้อยที่โตแล้ว หรือว่าอ้อยที่เป็นลำแล้วนั่นเองค่ะ มีรายงานว่าการที่หนอนกออ้อยเข้าทำลายระยะที่เป็นลำแล้วทำให้ค่าความหวานลดลงถึง 7% ส่วนการเข้าทำลายในระยะแตกกอ ผลผลิตจะลดลงถึง 30-50% ทั้งนี้ทั้งนั้นความเสียหายจะมากหรือจะน้อย ก็ขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรงของการระบาดด้วยนะคะ ปริมาณผลผลิตลดลง และเรื่องคุณภาพ ความหวานลดลง แน่นอนว่ารายได้ก็ต้องลดลงตามไปด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รู้ถึงระดับความรุนแรงของหนอนกออ้อยไปแล้ว เรามาทำความรู้จักหนอนกออ้อยให้มากขึ้น และรู้แนวทางการป้องกันกำจัดกันดีกว่านะคะ ประเทศไทยมีหนอนกออ้อยอยู่ 5 ชนิด แต่ชนิดที่เข้าทำลายอ้อยที่โตแล้ว หรือว่าอ้อยที่เป็นลำแล้วส่วนมากคือหนอนกอลายใหญ่ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหนอนกอแถบลาย และหนอนกอลายจุดใหญ่ค่ะ การเข้าทำลายของหนอนกออ้อย ระยะอ้อยโตจะทำให้อ้อยยอดแห้งตาย หรือเกิดการแตกพุ่ม การเจริญเติบโตทางลำต้นก็จะชะงักลง สังเกตที่บริเวณลำจะมีรอยเจาะเป็นรู เมื่อผ่าดูจะพบว่าหนอนอยู่ข้างใน ส่งผลทำให้อ้อยเป็นโพรง ต้นอ้อยอาจจะฉีก แตกออกและหักล้มง่าย อ้อยที่เคยถูกหนอนกอเข้าทำลาย เมื่อเจริญเติบโต ลำจะเป็นข้อป้องหดสั้น และลำอ้อยมักจะมีอาการบิดเบี้ยวด้วยนะคะ ก็อย่างที่ทุกท่านรู้กันดีอยู่แล้ว ว่าหนอนกออ้อยมักจะเข้าทำลายในระยะอ้อยแตกกอ และทุกท่านก็เฝ้าระวังและป้องกันกำจัดกันอยู่แล้ว แต่ระยะที่อ้อยโตแล้วเกษตรกรบางท่านอาจจะมองข้ามในช่วงนี้ไป ซึ่งถ้าไม่ป้องกันกำจัดก็จะส่งผลต่อผลผลิตมากเช่นกันค่ะ แต่ถ้าเราเฝ้าระวังหนอนกออ้อยทุกระยะ ก็จะช่วยปกป้องความเสียหายจากหนอนกออ้อยได้ และจะช่วยให้ทุกท่านได้ผลผลิตที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยขึ้นด้วยค่ะ วันนี้ยูนิไลฟ์มาเตือนภัยให้เกษตรกรเฝ้าระวังหนอนกออ้อย ที่จะเข้าทำลายอ้อยในระยะอ้อยที่โตแล้ว และบอกแนวทางการป้องกันกำจัดด้วยค่ะ แนวทางการป้องกันกำจัดหนอนกออ้อย 1. ปลูกอ้อยพันธุ์ต้านทานต่อหนอนกออ้อย เช่น พันธุ์อู่ทอง และหลีกเลี่ยงต่อพันธุ์ที่อ่อนแอ 2. พ่นสารป้องกันเมื่อพบตัวเต็มวัย ผีเสื้อบิน และแนะนำให้พ่นวอเดอร์เพื่อคุมไข่หนอนลดการระบาดของหนอนภายในแปลงค่ะ 3. สำรวจดูความเสียหายเมื่อพบการระบาดมากกว่า 10% แนะนำให้ใช้วอเดอร์บวกเวนเวิร์ด หรือดีฟีด50 หรือไตฟอส หรือคอลลิ่ง หรือฟิปเปอร์ โดยพ่นสารในช่วงเย็นถึงค่ำจะช่วยกำจัดตัวเต็มวัยซึ่งจะบินในเวลากลางคืนและตัวหนอน ควรสลับกลุ่มสารใช้กลุ่มสารเดิมซ้ำไม่เกิน 2-3 ครั้งเพื่อป้องกันการดื้อยาด้วยนะคะ วอเดอร์ สารกลุ่ม 15 เป็นสารประเภทกินตาย สัมผัสตาย กลุ่มยับยั้งการเจริญเติบโตของแมลง ทำให้หนอนไม่สามารถลอกคราบได้ หนอนจะพิการ ลำตัวอ่อนนิ่ม ปริแตกง่าย หยุดทำลายพืชทันที ช่วยคุมไข่ และทำให้ตัวเต็มวัยวางไข่ได้น้อยลง ตัดวงจรการระบาดของหนอนได้อย่างดีเยี่ยม ปลอดภัยต่อมนุษย์ แมลงที่มีประโยชน์ และปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ เวนเวิร์ด สารกลุ่ม 13 สารกำจัดแมลงชนิดถูกตัวตายและกินตาย แทรกซึมจากบนใบสู่ใต้ใบได้ดี กำจัดแมลงได้อย่างทั่วถึง ส่งผลต่อระบบหายใจของแมลง ทำให้แมลงขาดพลังงานและตายได้ในที่สุด กำจัดหนอนดื้อยาได้อย่างดีเยี่ยม เป็นสูตรเย็นปลอดภัยต่อทุกพืช ทุกระยะ ระยะปลอดฝนสั้นเพียง 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ดีฟีด 50 สารกลุ่ม 1B เป็นสารชนิดกินตาย ถูกตัวตาย ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทของแมลง ทำให้แมลงทรงตัวไม่ได้ เกาะไม่ติด ร่วงหล่น และตายได้ในที่สุดค่ะ สารแทรกซึมผ่านใบ สามารถกำจัดแมลงทั้งบนใบและใต้ใบได้อย่างทั่วถึง ควบคุมการระบาดของแมลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไตฟอส สารกลุ่ม 1B เป็นสารกำจัดแมลงชนิดแทรกซึม ถูกตัวตาย ซึมผ่านเนื้อเยื่อ ทำให้สามารถกำจัดแมลงได้ทั้งบนใบและใต้ใบ ออกฤทธิ์คุ้มครองพืชได้นาน คอลลิ่ง สารกลุ่ม 6 ออกฤทธิ์ถูกตัวตาย กินตาย ทำลายระบบประสาท และการทำงานของกล้ามเนื้อของแมลง แมลงจะหยุดทำลายพืชทันที สารแทรกซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็ว ฟิปเปอร์ สารกลุ่ม 2B เป็นสารกำจัดแมลงชนิดถูกตัวตาย กินตาย กำจัดหนอนกออ้อยได้อย่างมีประสิทธิภาพและคงทนค่ะ และแนะนำให้ผสมคาวากินเพื่อปรับสภาพน้ำ เพิ่มการดูดซึมแทรกซึมสารทุกครั้งที่พ่นสารด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รู้แนวทางการป้องกันกำจัดหนอนกออ้อยกันไปแล้ว อย่าลืมนำไปใช้นะคะ หากท่านไหนมีปัญหาเรื่องการป้องกันกำจัดหนอนกออ้อย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปนี้ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ